ผมมาสัมภาษณ์ซินแสเกี่ยวกับเรื่องดนตรีประมาณหนึ่งแล้วครับ ทีนี้ผมจะถามเกี่ยวกับดวงของซูเปอร์สตาร์
ครับ
ศิลปินอะไรประมาณนี้ว่าลักษณะดวงที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างเงี้ยดูยังไงครับซินแส
ครับ เอ่อก็จะหมายถึงเขาจะต้องมีชื่อเสียงถูกไหมฮะเอ่อต้องบอกว่าผมเองเนี่ยดูดูให้กับแขกต่างๆมามากมาย
ครับใช่ครับ
สรุปได้ว่าคนที่จะมาเด่นดังในเรื่องของบันเทิง
อืม
เรื่องของศิลปินต่างๆ มีความจำเป็นที่ดาวศุกร์ก็คือวีนัสเนี่ยจะต้องสวย สวยในที่นี้คืออาจจะต้องได้ตำแหน่งที่ดี หรือไปอยู่กับดาวที่เป็นมงคลนะฮะแล้วก็ดาวพุธอีกดวงหนึ่งที่ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นมงคล หรือมีองศาในทางของโหราศาสตร์ที่ดี แล้วพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีชื่อเสียงไม่ไปทางนักร้องดาราก็ไปทาง ศิลปิน หรือบางคนก็เป็นเนี่ยแหละฮะมือกีตาร์หรือนักดนตรีที่เก่ง
ครับ
คนจีนเขาเรียกเหมียลี่คือวาสนาหรือฟ้าให้มาหรือเราจะจะใช้คำว่าพรสวรรค์ที่เขาชอบพูดกันก็ได้
อืม ครับ ครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็มันก็อยู่ที่ตัวเราอยู่ดีอ่ะเราต้องฝึกมันเยอะๆ
ใช่ ครับ
คนคนที่ฝึกวันละหนึ่งชั่วโมงแต่มีพรสวรรค์ วันหนึ่งก็สู้คนที่ฝึกวันละสี่ชั่วโมงแต่พรสวรรค์น้อยกว่าไม่ได้หรอกเพราะมันมันเล่นซ้ำทุกวันไอ้ห่ามันจะไม่เก่งได้ไงวะ
อืม ครับครับ
มันเหมือนกับมันขับรถไปตรงเนี้ยทุกวันเนี่ยเต้เต้นึกออกใช่ไหมฮะมันก็รู้อยู่แล้วว่าข้างทางมีอะไรบ้างสุดท้ายแล้วก็คือว่าดวงของคนที่จะมีความสำเร็จในในในด้านเนี้ยก็อย่างที่บอกว่าคือดาวศุกร์กับดาวพุธควรจะต้องสวย
ครับใช่ครับ แล้วดูยังไงครับดาวศุกร์ดาวพุธ
อืม ต้องมาคำนวณคำนวณดูในดวง
อ๋อก็ต้องคำนวณแบบพวกวันเดือนปีเกิดอะไรประมาณนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ ถูกถูก
แล้วพวกโหงวเฮ้งอะไรอย่างนี้เกี่ยวไหมครับซินแส
เกี่ยวเกี่ยวคือโหงวเฮ้งคนเนี่ยมันก็มีมีหลายแบบโหงวเฮ้งคนทำธุรกิจโหงวเฮ้งคนที่เป็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงอะไรต่างๆเอาเป็นว่าคนที่จะประสบความสำเร็จทางด้านดนตรีได้อีกอย่างหรือมีชื่อเสียงเนี่ยผมคิดว่าคิ้วจะต้องสวย
อืม
คิ้วควรจะต้องต้องมีความชัดเพราะคิ้วนี่คือสติปัญญาคือไอเดียหน้าผากก็คือไอเดียความคิดสมมติว่าใครคนหนึ่งขึ้นเวทีไปแล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องไปไป improvise ใส่อะไรเข้าไปสักอย่างหนึ่งเขาก็จะเป็นต้องเป็นคนที่มีไอเดียดีนะ
อืมใช่ครับ
หรือต้องมีคนที่มีความคิดล้ำไปข้างหน้าซึ่งไอ้ตรงเนี้ยตามหลักโหงวเฮ้งมันก็สามารถบอกได้จากหน้าผากบอกได้จากคิ้วอ่า
อืม ครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ก็คือคิ้วต้อง
ความ
หนาๆอะไรประมาณนี้ป่ะครับ
อ่าหนาแล้วก็ละเอียดแต่ก็ต้องหนาในระดับที่พอประมาณ
อ๋อ
คำว่าหนาคือหนาในระดับที่พอประมาณแล้วก็จะจะมีชื่อเสียงได้
อืม
หน้าผากก็ควรจะสูงนิดนึงหน้าผากสูงหมายถึงเขาเป็นคนที่มีไอเดียที่ดีเป็นคนที่คิดอะไรกว้างไกลมีความเป็น create มีความเป็นเอ่อบางคนก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่เก่งก็ดูจากดูจากหน้าผากได้ด้วย
อืม โอ้ครับหลักๆก็เป็นคิ้วกับหน้าผากประมาณนี้ใช่ไหมครับ
นะฮะ ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าหน้าผากสูง
อืม
อะไรเงี้ยหรือว่าคิ้วพอดีแล้วแล้วถ้าคนเขาไปแต่งเติมทำให้หน้าผากมันแคบขึ้นคิ้วดันหนาขึ้นอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันจะเปลี่ยนชะตาไหมครับมีสิทธิ์ไหมครับ
เออก็หลักของโหงวเฮ้งเขาบอกงี้เขามีคำคำหนึ่งเขาบอกว่าข้าวห่ออยู่หม้อคือดีเกินไปก็ไม่ใช่ดีมันต้องอยู่ที่ความ balance คำว่าโหงวเฮ้งดีคือต้องดูแล้วมันมัน balance ดูแล้วกลมกลืนอันนั้นถึงจัดว่าจะเป็นโหงวเฮ้งที่ดี
อืม โอ้ครับ
ต้องดูแล้วมันแบบว่ามันกลมกลืนดูแล้วมันสบายตานั่นแหละคือความ balance
โอ้ครับ อันนี้ก็จะเป็นโหงวเฮ้งคร่าวๆนะครับผมเห็นทางช่องซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับก็จะมีการดูดวงชะตาในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนแต่ละปีอย่างเงี้ยแบบอัพคลิปบ่อยมากครับ
ครับ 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 ครับครับ ครับครับ
แล้วที่สำคัญจุดเด่นก็คือซินแสหมิงมีโซโล่กีตาร์เข้าไปด้วย
<laughs> คืออย่างนี้ฮะเต้เต้เอาพูดแบบมันมันเป็นความเสี้ยนของผมนั่นแหละ
อ๋อครับ
<laughs> คืออย่างนี้คือเราเป็นซินแสเนี่ยอันนี้คือเราเราเป็นอาชีพของเราอยู่แล้วอย่างที่ผมคุยให้กับเต้เต้กับผู้ชมรายการ TeTae Rock You เนี่ยว่าเราชอบดนตรี
ครับ
ทำยังไงว่าหาให้ดนตรีแม่งมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ก็อย่างช่องซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยเนี่ยเป็นเป็นช่องพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องดวงเกี่ยวโหงวเฮ้งเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนั่นคือสิ่งที่เราเป็นอาชีพแล้วเราก็ก็เรียนรู้มาอยู่แล้วแต่ทำยังไงทำไงผมพยายามคิดว่าเราอยากจะทำอีกอย่างที่เรารักเรื่องดนตรีเนี่ยให้มันมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ผมก็พยายามคิดจนมาตกผลึกที่ว่าอ๋อเพลงที่เราชอบชอบนี่แหละมาใส่เข้าไปนั่นแหละแล้วมันก็แต่เล่นแค่ประโยคประโยคนึงพอแล้วเราอัดดวงเราพยากรณ์ดวงเราก็ได้เล่นดนตรีที่เราชอบไปด้วยพยายามทำให้มันไปด้วยกันน่ะมันมีความสุขอะฮะนี่เอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งเลยนะคือต้องทำให้มันไปคู่กันให้ได้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เนี่ยแหละครับที่มามันเป็นอย่างนี้แหละ
เพราะว่าเป็นคนเดียวในเมืองไทยเลยครับที่เป็นซินแสแล้วแบบโซโล่กีตาร์มาปื๊ดแล้วก็อ่าดวงชะตาวันนี้นะครับกิ้งกิ้งกิ้งคนเดียว
อืม อ๋อ คนเดียวเลยใช่ไหมครับครับครับ
ใช่ครับที่โซโล่กีตาร์มาแล้วก็ดูดวงไปด้วยครับโอ้โหน่าน่าสนใจมากๆเลย
ครับครับนั่นแหละ ขอบขอบพระคุณมากฮะแต่เนี่ยคือความชอบจริงๆที่ชอบเล่น
พอซินแสเล่นกีตาร์โซโล่เดี่ยวมาแล้วผมเห็นหลังๆนี่เป็นวงดนตรีแล้วทีนี้มีคร้บเลยครับทุกชิ้นเลยกีตาร์เบสกลองโอ้โห
ครับ โอ ครับ ครับต้องต้องขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกของของวงนะฮะคือวงผมชื่อหมิง Brother Band
ครับ
ก็เป็นวงที่เราเล่นดนตรี cover เพลงยุคเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เพื่อนสมาชิกในวงก็เป็นบทบาทสำคัญมากเพราะว่าเขาทำให้วงมันเป็นวงมากขึ้น
ครับ
มากขึ้นเลยแหละทีนี้เอ่อก็นี่แหละครับมันก็มาจากช่อง YouTube ผมก็คือว่าต่างต่างเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็เขาก็เล่นดนตรีกันเป็นเป็นอาชีพเป็นอาจารย์ดนตรีบ้างแล้วก็ชอบดนตรีในแนวเดียวกันการโชว์ของหมิง Brother Band แต่ในแต่ละโชว์ที่ที่ที่เล่นเนี่ยก็จะเล่นดนตรีไปแล้วก็พูดเรื่องดวงไปด้วยยกตัวอย่างเช่นอ้าวลัคนาราศีนะเมษตอนนี้นะดวงคุณเนี่ยแม่งต้องแอบคบแอบกินกันแหละเปิดเผยไม่ได้เลยเดี๋ยวงานเข้าเราก็ต้องนึกถึงเพลงแล้วว่าเราจะต้องไปต่อที่เพลงไหนและเนี่ยมันก็จะเป็นโชว์โชว์หนึ่งเนี่ยก่อนโควิดผมก็มีไปโชว์แบบเป็นงานอีเวนต์ต่างๆเดี๋ยวหมดโควิดเนี่ยใส่กันให้ยับเลยเพราะว่ามัน
อืม โอ้โห
รู้สึกว่าอยากรอไม่หมดโควิดไหม
ครับครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นงานอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนกับว่ากิมมิกเวลาเราคุยกับแขกในงานแทนที่เราจะคุยกันเรื่องอื่นเราก็เน้นคุยเรื่องดวงแล้วเล่นดนตรีไปด้วยสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันผสานกันไป
อืมผมว่ามันดูผ่อนคลายดีนะครับซินแส
ผ่อนผ่อนคลายฮะอย่างเต้เต้ผมเห็นเต้เต้ทำซีดีออกมามีเพลงบรรเลงใช่ไหม
ใช่ครับ เพลงบรรเลงใช่ครับ
แล้วในเพลงบรรเลงนั้นเนี่ยมีเนื้อเรื่องคล้ายๆกับว่าเพลงอีกเพลงชื่อเพลง Fly อะไรนะ Fly
Flying Away ครับ
Flying Away อันนั้นความหมายของเพลงคือ
เพลงนั้นมันประมาณอารมณ์ร้อนแรงมีลิฟต์ขึ้นมาตึ้ม
อ่า อ่า
ท่อนฮุกตึ้มอะไรประมาณนั้นก็คือบินบินขึ้นไปบินขึ้นฟ้าความหมายผมประมาณนั้น
อ่าอ่า อ่า อ่าถ้าอย่างนั้นลัคนาราศีธนูตอนนี้ดาวพฤหัสเดินดีมากดาวศุกร์เดินดีมากคุณกำลังจะมีความสำเร็จโชคดีสิ่งที่คุณตั้งไว้ตอนนี้คุณจะสำเร็จได้อีกไม่ไกลก็คือ Flying Away เราก็จะพูดอย่างเงี้ยในงานที่เราไปโชว์
อืม
แล้วก็เข้าเพลง
โอ้โห
นี่เลยอย่างนี้เลย
ไปด้วยกันได้ด้วยโอ้โห
ใช่นี่แต่ว่ามันก็ต้องแบบว่ามันต้องเร็วอ่ะเราต้องนึกได้เลยเฮ้ยอ่าตอนนี้เรากำลังจะไปเจอกับรักสามเศร้าเฮ้ยมันต้องมีเพลงกันสักอย่างที่โซโล่แม่งกินใจแล้วก็ต้องเล่นเดี๋ยวนั้นต้องนึกกันอ่ะบางอันก็เตรียมบ้างบางอันก็ไม่เตรียมบ้าง
ครับ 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 อืมครับ
ก็เป็นอย่างเงี้ยฮะบิงบราเธอร์แบนด์
โอ้ ต้องต้องเป็นโชว์ที่สนุกสนานแน่ครับแล้วก็ไม่เหมือนใครในเมืองไทยเลยครับผมไม่เคยเจอเลยครับแบบนี้ครับซินแสหมิง
<laughs> ครับ ครับ ครับนั่นแหละมันพยายามที่จะมามา match ให้เข้ากันแล้วก็มันสนุกเเวลาเราเล่นถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับเต้เต้ให้เกียรติขึ้นไป
โอ้โห
ถ้าไปโชว์ไปให้เกียรติไปแจมกับวงหมิงบราเธอร์แบนด์ด้วย
ได้โอ้โห ได้รับเกียรติมากเลยครับ
นะครับนะครับผมแบบว่าชอบมากแล้วก็ต้องบอกว่าเพื่อนสมาชิกในวงเขาเขาตั้งใจเล่นกันมากอ่ะแบบ
อืม
ชอบอะไรที่เหมือนกันอ่ะ
ครับ
ประมาณนี้แหละครับ
โหยินดีมากเลยครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครสนใจเรื่องดวงชะตาลัคนาราศีต่างๆนะครับซึ่งทางช่องซินแสหมิงเนี่ยอัปเดตทุกเดือนทุกอาทิตย์แล้วก็ทุกวันเลยครับผมแบบอัพคลิปบ่อยมากเลยครับ
ครับครับ
สามารถเข้าไปตรวจดวงชะตาของทุกท่านได้เลยนะครับผมและวันนี้ครับขอบคุณเรื่องราวสุดว้าวๆในวันนี้ใน
อืม อืม ครับ
Rock You Wow ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเต้เต้มากครับขอบคุณผู้ชมครับ